แบบ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ กระถางหกนิ้วค่ะ นำมาให้ชมสี่กระถางนะคะ พุ่มสวยทั้งสี่กระถางเลยค่ะ พอดีว่าได้น้ำฝนทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกทุกวันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ กระถางแรกค่ะ กระถางใบนี้นะคะ ใบนี้ก็พุ่มสวยมากเลย ให้หมุนดูรอบๆค่ะ <laughs> ให้ให้ดูพุ่มค่ะ ว่าพุ่มงามมากนะคะ เนี่ยค่ะ เขาแตกยอดอ่อนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าสีเขาจะเข้มขึ้นไหมอะไรเงี้ย เข้มขึ้นค่ะ เดี๋ยวผ่านไปก็จะเข้มขึ้นนะคะ น้องจะชอบแดดลำไรนะคะ อย่าไปตากแดดนะคะ แล้วก็พักไว้นะ อ่ะ อันนี้หน่อ หน่อ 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 หน่อเขาค่ะ ซุ่ม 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 นี่นะคะ หน่อเขานะคะ น้องเขาจะไม่ชอบแดดมากนะคะ ต้องเป็นแดดลำไรนะคะ อันนี้กระถางที่สองค่ะ กระถางที่สองก็งามนะคะ แตกยอดอ่อนเหมือนกัน นี่ค่ะ หาหน่อก่อนไม่มีนะ <laughs> กระถางนี้ไม่มีหน่อนะคะ แต่ว่าหน่อเขาแตก เขาผลิใบแล้วนะคะ นะ ผลิใบอยู่ตรงพื้นๆเนี่ยค่ะ เตี้ยๆเนี่ยนะคะ นะคะ อันนี้กระถางสองค่ะ พุ่มสวย หนึ่ง สอง ต่อมาสามค่ะ กระถางสามนะคะ หมุน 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 นิดนึงค่ะ กระถางสามค่ะ ก็ไม่มีหน่อ เพราะว่าหน่อผลิใบแล้วนะคะ รอไม่ไหวค่ะ ขอผลิก่อน อยากผลิใบ <laughs> กระถางสี่ค่ะ กระถางสี่นะคะ จะสูงหน่อยนะ ทรงเขาจะสูงชะลูดเลยนะคะ ต้นเขาจะสูงชะลูดเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีหน่อด้วยนะคะ ใบก็จะค่อนข้างเข้มด้วยนะคะ นี่ค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ส่งมาให้ชมประมาณนี้นะคะ แพ็คเตรียมย้ายบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกร้าสีเขียวเหนียวซับค่ะ <laughs> นี่นะคะ มีบางท่านนะคะ แซวแอบแซวว่าชอบตะกร้า แล้วก็จะมีใบกำกับใบแนบให้แบบนี้นะคะ เป็นวิธีการปลูกรวมทั้งคาถาบูชาขอโชคขอลาภจากต้นไม้แหย่แย้ด้วยนะคะ จัดส่งให้ประมาณแบบนี้เลยค่ะ แพ็คใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ตะกร้านี้ก็เตรียมส่งไปที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณนะคะ